รามสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเบ้นเนอร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เบ้นเนอร์สิพาทุกคนมากินตำตีนไก่จ้ามีสะตอนะจ๊ะผักแกล้มวันนี้ของเราก็จะมีมะเขือเปราะเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ผักขาหรือผักเนาหรือผักชะอมจ้ะนั่นล่ะแล้วก็มีผักกาดกวางตุ้งจ้าแล้วก็สะตอนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะพร้อมแล้วเรามากินกันเลยเนาะจ้ะเนาะบ่รีรอจ้าก่อนสิไปกินก็คือฝากด้วยจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้เบ้นเนอร์เพื่อบ่พลาดคลิปของเบ้นเนอร์นะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะคนที่ติดตามเบ้นเนอร์อยู่นะมาจ้ามากินนำกันจ้าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะจ๊ะเนาะอืมเบ้นเนอร์ตำเองจ้ะอืมแซ่บอืมยั่วมากแม่ขออนุญาตเอาถุงมาใส่กระดูกกันนะจ๊ะมาจ้าสะตอผักเฮาอืมแมงวันอ่ะเผ็ดบ่พอใส่พริกป่นนำจ้ะพริกแห้งพริกสดสามพริกอืมแซ่บหลายจ้ะเช้ามื้อนี้อากาศดีจ้ะลมพัดเย็นสบายเพราะว่ามันยังเช้าอยู่เพราะอีกจักหน่อยนี่คือร้อนเลยจ้ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะตำตีนไก่อืมเปื่อยอืมคักอืมอาหารบ้านๆเฮานี่จ้ะอยากกินหยังก็ได้กินอืมมึงเด้อมะนาวเปรี้ยวปี๊ดอืมถึงใจอืมผักขาผักว่างหมอนนั่นเองอืมอืมสะตอจ้ะแอมบะเขือเปราะหวาน น้ำน้ำน้ำ อืม แซ่บจ้ะ อืม เปื่อยดีดีพี่น้อง มันเท่ากับรสอร่อยแบบ รสหนึ่ง อืม ใส่ได้ ขอคำตัวตัว อืม อืม ผักแกมจักหน่อย อืม มาจ้า มากินน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม ที่เป็นน้ำตาแตกๆ ไม่เผ็ดเดียว อืม เผ็ดจัด อืม กินบักใหญ่เลยจ้า อืม สะตอ สีสีอ่อนๆจังหน่อยสะตอ อืม อืม ยุ่ยดีมากแก อือหือ แบบนี้เลย เด้อ เด้อผักเด้อ เด้อจ้ะ อืม ผักขา อืม ผักขาของเขาหยอดงามงามพี่น้อง โอ๊ยตายละ <laughs> มันลื่นนะจ๊ะ อืม น้ำกำลังมา มาจ้ะ อืม เบิ่งยอดนี่จ้ะ ยอดเดียวพี่น้อง ใหญ่บ่ น้ำก็น้ำ แซ่บก็แซ่บ อืม อืม น้ำปักมือแหม แต่ก็แซ่บ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ ผักเน่าเนี่ย เด้อ อืม เผ็ดจัดจ้านเปรี้ยวปี๊ด ผักคาอัน ฝนมันตกจ้ะ มันปง ตัดออกมันก็ปงใหม่ แฮ่งเก็บแฮ่งปงจ้ะผักขา ใกล้กันละ อืม อืม โอ้โอ้ มาจ้ะ มาแซ่บๆกับเบ้นเนอร์แล้วจ้ะเนาะ คุณอาจารย์เปื่อยดีแล้วนะ อืม อืมไก่ อืม นี่จ้ะ อวบ ถึกน้ำฝน อืม ยั่ว อืม มาจ้ะ อืม มักหลายจ้ะเมนูตีนไก่ อืม แมงวัน อืม เห็นบ่น้อ อืม ผักข่านี่จ้ะเป็นยาเด้อจ้ะผู้ใดกินได้ดี ขับถ่ายก็ดี มันเป็นพืชสีเขียวที่มีประโยชน์ อืม อืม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  อืม ต้องกินแบบนี้จ้ะมันต้องสิแซ่บ อืม ยุ่ย เปื่อยกำลังพอดี อืม อืม เออ แซ่บจ้ะ อืม บัดนี้ผักเฮาจ้ะผักแกล้มเฮา ซดน้ำก่อนสิลากันไป อืม อืม สำหรับมื้อนี้เบ้นเนอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ พบกับเบ้นเนอร์ได้ไหมที่ช่องเบ้นเนอร์เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังเบ้นเนอร์เนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า